สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมมารับผิดชอบคุณผู้ชมหน่อยครับเพราะว่าผมจะพาคุณมาสมัครโปรเน็ตนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วผมได้รับปากไว้ว่าจะมาบอกวิธีการสมัครโปรเน็ตของ TrueMove ที่เป็นแบบโปรเน็ตราคาถูกจริงๆนะครับคุณผู้ชมมีแบบ 1 Mbps นะครับผม 4 Mbps แล้วก็แบบ 6 Mbps นะครับผมซึ่งความเร็วตรงนี้เนี่ยได้ในราคาที่โคตรจะย่อมเยาวนะครับผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่สามารถสมัครได้ทุกเดือนนะสมัครได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ TrueMove มาเนี่ยนะครับเป็นระบบเติมเงินใช่ไหมคุณผู้ชมสามารถที่จะมารับเน็ตฟรีได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยสำคัญมากนะมันเป็นโปรนำร่องนะก็คือคุณต้องสมัครตรงนี้ก่อนนะครับก็คือจะเป็นเน็ต 320 MB นะครับเต็มสปีดนะครับ แล้วก็ฟรีสูงสุด 10 สิทธิ์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันรับได้แค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชม นะรับได้ครั้งเดียวพอรับเสร็จปั๊บเนี่ยคลิกตรงเข้าสู่ระบบก็ได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สะดวกนะครับก็เข้าไปในแอปพลิเคชันของ True ID ก็ได้นะเหมือนที่ผมขึ้นให้ด้านข้างนะครับนั่นแหละพอคุณขึ้นเรียบร้อยปั๊บคุณผู้ชมก็ สามารถที่จะกดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับใช้ประมาณสัก10คะแนนนั่นเองนะครับ เมื่อคุณรับสิทธิ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาพามาดูกันว่าคุณผู้ชมจะสมัครโปรเหล่านี้ได้ยังไงนะครับซึ่งในซิมมือถือของเราเนี่ยมีเงินสัก30กว่าบาทก็โอเคนะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับคุณผู้ชมแถมที่สำคัญก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นโปรของ TrueMove เนี่ยนะปัจจุบันนี้เนี่ยแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเนี่ยแบบรายเดือนเนี่ยหาได้ยากแล้วนะแถมราคาแพงด้วยแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดเนี่ยแบบ7วันหรือแบบ15วันเนี่ยยังมีให้บริการอยู่นะครับเนาะ ดูแบบนี้ครับ โปรตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือจะเป็นตัว1 Mbps นะครับผมใช้งานได้7วันนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่15บาทเท่านั้นนะครับรหัสสมัครคือดอกจัน900ดอกจัน8780สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ1 Mbps นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอาจารย์1 Mbps เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างทำไปเล่นไปนะครับเล่นเกมได้นะเล่นเกมไหวอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะนะต่อมาครับตัวที่2ครับเป็นแบบเน็ต4 Mbps นะครับ7วันเหมือนกันตัวนี้32บาทนะแล้วก็ถ้ารวมทุกอย่างแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มจะอยู่ที่ 32.01 บาทนั่นเองนะครับผมนะรหัสสมัครดอกจัน900ดอกจัน8785สี่เหลี่ยมโทรออกครับดอกจัน900ดอกจัน8785สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับถ้าเกิดใครฟังไม่ทันก็ตามที่ผมขึ้นให้นะครับคุณผู้ชมอันนั้นจะสะดวกกว่านั่นเองนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ละตัวแต่ละโปรที่ผมบอกมาเนี่ยคือบางคนอาจจะสมัครโปรตัวนี้ไม่ได้นะก็อาจจะไปขยับไปที่6เมกก็ได้บางคนสมัคร6เมกไม่ได้ต้องกลับมาสมัคร4เมกอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วทุกโปรที่จะสมัครเนี่ยคุณต้องมีการนำร่องด้วยตัว320 MB ก่อนนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเป็นโปรแบบเน็ต 6 Mbps นะครับตัวนี้สมัครได้ 7 วันนะครับผมราคาอยู่ที่ 26 บาทนะครับ75 สตางค์นะครับซึ่งตัวนี้คุ้มสุดแล้วสำหรับผมนะผมชอบดอกจัน 900 ดอกจัน 8788 สี่เหลี่ยมโทรออกครับดอกจัน 900 ดอกจัน 8788 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมนะก็ทุกโปรที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้เป็นโปรที่ราคาประหยัดจริงๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้แบบเพลินๆไปเลย 7 วันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสรุปหัวข้อสำคัญสำคัญก็คือ 1 คุณต้องมีโปรนำร่องก่อนนะครับก็คือโปร320นั่นเองนะฮะที่เป็น320 MB นะที่รับฟรีด้วยใช้ point 10 คะแนนนะไอตัวนั้นคือนำร่องพอนำร่องเสร็จปั๊บคุณมาลองกดดูได้ตามรหัสเหล่านี้ที่คุณชอบนะคุณจะเอา 6 Mbps คุณก็ลองกดดูแต่ส่วนใหญ่อะ บางคนพอกดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บางตัวใช่ปะแต่มันจะไม่ได้ตัวอื่นแทนเพราะฉะนั้นใน rate ระหว่างนี้เนี่ยรับได้หมดเลยนะ ถือว่าราคาถูกหมดเลยนะถือว่าประหยัดทุกตัวเลยสำหรับในส่วนของรหัสเน็ต True Move เมื่อสักครู่นี้นะครับผมและณปัจจุบันนี้วันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยยังคงใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็วันที่ลงคลิปวิดีโอเนี่ยก็คิดว่ายังคงใช้งานได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมาดูรหัสนี้แล้วมันนานไปแล้ว มันนานไปมากๆแล้วเนี่ย Comment ถามก่อนได้นะ <laughs> ว่ามันสมัครได้อยู่หรือเปล่าจะไม่ต้องไปเสียเวลานะครับโอเคเนาะถ้าผมมาเจอเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับสำหรับในส่วนของคนที่มาดูย้อนหลังนั่นเองนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามให้กับ Mefong Channel นะครับผมแล้วคุณจะไม่พลาดสาระดีๆครับแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจัดให้อีกนะครับแบบจัดเต็มครับสวัสดีครับ